มีตังค์ช่วยย่าเก็บผักอีกแล้วนะครับ
เอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงเลยไม่ต้องบีใส่เลย
นี่อะไรลูกตำลึงเหรอลูก
ใส่ ตำลึงใส่
พูดสิตำลึงมีตังค์พูดสิตำลึง
ถุงตำลึง
มีตำลึง
ตำลึง
พูดสิตำลึง
ตำลึง ตำลึง เอาไปแทงแกงจืด
ไม่ต้องฉีกลูกไม่ต้องฉีก
ไม่ต้องฉีกลูกเก็บใส่เลยเก็บใส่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 เลย
ช่วยย่าเก็บใจเก็บใจเก็บใจ
ไม่เอานี้ทิ้งไปนี่อันนี้ไม่เอานี่ เอาเก็บใส่เออใส่เลยใส่ยะ
เก็บใจ เก็บใจ
เอาใส่เออใส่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 
เก็บใจเก็บใจเก็บใจโอเค
เก็บใส่เก็บใส่ใส่ยะ เอาใส่เออใส่
ใส่
อ่ะใส่
ใส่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 
เออเก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่
เก็บใจเก็บใจ
เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่
เก็บใจเก็บใจ
เก็บใส่เก็บใส่ลูกเก็บใส่เออเก็บใส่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 เก็บผักใส่
เก็บใจเก็บใจ เก็บใจ เก็บใจเก็บใจ
ใส่ใส่ดีๆใส่ดีๆ
ไม่เอาที่หล่นมือแล้วไม่เอาลูกไม่เอาลูก
ใส่ใส่
ใส่
ใส่ดีๆ
ใส่ใส่ดีๆลูกใส่ดีๆใส่ดีๆลูกใส่ดีๆใส่ดีๆใส่ดีๆลูกโอเคน้องมีตังค์นะครับน้องมีตังค์โอ้โหช่วยย่าเก่งจังเลย
ใส่ดีๆ ใส่ให้ถูก ใส่ดีๆ เก็บใส่เก็บใส่
เก่งจังเลยน้องมีตังค์เก่งจังเลยโอ้โหย่าให้ตังค์กี่บาทเนี้ย
ให้ตังค์บาทหนึ่ง
โอ้ย่าให้บาทหนึ่งนะ
เออเอาเก็บเก็บ
โอ้หน้าก็เป็นผื่นขึ้นนะ
เออเก็บเก็บเก็บ
ช่วงนี้ก็จะเป็นผื่นขึ้นหน่อยนะครับ ช่วยย่าช่วยย่าหน่อยช่วยย่าหน่อย
เก็บเก็บใส่ใส่ ใส่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อ่ะหมดแล้ว
หมดแล้วเก่งตบมือหน่อยเร็วเก่ง
อ๋อเก่งเก่งเก่ง
เย่ดิเย่
ตบมือเย้